ไมค์ ภัทรเดชคลั่งรักมากค่ะ เปย์ปุ๊กลุกจัดวันเกิด 3 รอบ เห็นทีก็ต้องมอบ status #คลั่งรักให้อย่างเป็นทางการซะแล้วค่ะสำหรับไมค์ ภัทรเดชสงวนความดีพระเอกซุปตาขวัญใจแฟนละคร ถึงโมเมนต์ความหวานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดอายุครบรอบ 33 ปีของนางเอกสาว คนพิเศษ ปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชระตระกูล ซึ่งของขวัญในปีนี้หนุ่มไมค์มอบให้กับฝ่ายหญิงนั่นก็คือการอาสาเป็นเจ้ามือรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์ให้กับทุกๆงานเลี้ยงฉลอง ให้ของขวัญอะไรกับเขา ของขวัญวันเกิดไม่ได้ให้อะไรเลยครับ เพราะคิดไม่ออกก็เลยเป็นเจ้ามือแทน กินเท่าไหร่ก็กิน กินให้เยอะที่สุดในชีวิตเลย กินเท่าไหร่ก็กินเลย คือวันนั้นเราจ่ายหมดเลยใช่ไหม ครับผมทุกงานครับ จะเลี้ยงวันเกิดกี่รอบก็จ่ายให้หมดเลย เรื่องกินต้องให้ดีที่สุด เราเลี้ยงไปแล้วกี่รอบ เราก็เลี้ยงไปแล้ว3รอบเลย ก็เลยบอกว่าทำไมไม่เอามารวมกัน มันมีความสุขครับ ปีนี้เราแบบอวยพรพิเศษอะไรไหม พิเศษก็ไม่มีก็เหมือนทุกปี คือชีวิตเราเราก็ขอให้ มีเรากันอยู่ นอกจากนั้นเราขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จแค่นี้ก่อนค่ะ ขอให้ครอบครัวรักกันแค่นี้ก็มีความสุขมากแล้วล่ะค่ะ